เอาว่าสิลองก่อน
โอ้ยเฮ็ดน้ำรถน้ำเงี้ย
นี่ไปตัดลักมาปักนี่ไม่แน่มันสิลักนะมันสิพังแล้วนะ
When there's more pressure, we'll glue it.
นี่ ไปตัดลักนะเป็นแย่งนะมามาใหม่เพราะว่ามันสิพังแล้วนั่น
ไปตัดอะไรไปแล้วมาอีก
นั่นแหละไปไปไปตัดมาเดี๋ยวนี้ มันสิหักแล้วนะ
What are you asking me to do, Jen?
Tell him to go cut new post อ่ะ because it can be broken soon.
We'll cut some better ones, but I've not glued anything. Just wait for the pressure.
Yeah, okay.
Where's he gone?
อย่าพึ่งถอนนอติลา อย่าพึ่งถอน อย่าพึ่งถอน นี่ Fucking.